จากคำถามนี้นะครับ คุณหมอคะ สามีเสียชีวิตจากโรคหัวใจ มันมีอาการเริ่มต้นยังไงบ้างคะ จะได้ตรวจก่อนเป็นวิทยาทานค่ะ อาการของโรคหัวใจนะครับ ก็จะมีตั้งแต่เจ็บแน่นหน้าอก ล้าวไปกราม หรือว่าบางคนมาไม่ตรงไปตรงมา มีอาการปวดท้องได้ครับ ผมเองไม่ได้เป็นหมอหัวใจนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมจะช่วยได้เนี่ยคือการสแกนคอมพิวเตอร์ดูเส้นเลือดหัวใจครับ เรามักจะทำในคนไข้ที่ไม่ได้สงสัยมาก ก็ไม่ต้องถึงขั้นไปฉีดสีที่ขั้วหัวใจ มาสแกนคอมพิวเตอร์ก็สามารถเห็นได้ครับ ผมให้ดูภาพนะครับ คนไข้เนี่ยฉีดสีเข้าทางเส้นเลือดดำนี่แหละ แล้วก็สแกนดูครับ จะเห็นว่าคนไข้เนี่ยเส้นเลือดหัวใจดีครับ ไม่มีจุดตีบเลย เป็นลำเป็นแท่งชัดเจน การตรวจวิธีนี้เราก็จะดูควบคู่กับการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับ ช่วยได้ในคนไข้ที่มีความสงสัยเกี่ยวกับโรคหัวใจขาดเลือดไม่มาก ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามมันด้วยนะครับ
Wow! Wow!